สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสงครามรัสเซียยูเครนกันดีกว่านะครับ แต่เนี้ยเรื่องราวนี้นะครับผมเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็พอไปเจอมาอ่านมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเออตลกน่าเล่ามากเลยนะครับผมถึงแม้ว่าเรื่องจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ตลกหรอกนะครับผมแต่แบบเวลาคนนอกอ่านนะมันอาจจะรู้สึกขำๆนะครับแต่จริงๆคนที่โดนเนี่ยมันก็ตายจริงๆเลยครับมันก็ได้รับความเสียหายจริงๆนะครับผมวันนี้ก็บอกกันไว้ก่อนเริ่มคลิปเลยว่าตลกเนี่ยเราอ่านแล้วรู้สึกขำขันได้แต่แบบอย่าไปขำมากเลยนะครับเพราะเรื่องราวนี้มันมีคนสูญเสียจริงๆนะครับผมแต่สำหรับแฟนคลับยูเครนเนี่ยนะครับที่แบบว่าเกลียดรัสเซียเหลือเกินนะผมก็คงไม่แปลกที่คุณจะสะใจนะครับผมแต่เอาเป็นว่าผมก็จะย้ำกันไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทหารในแนวหน้าทุกคนนะเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับเรานั่นแหละบางคนเขาก็ไม่ได้อยากมารบด้วยซ้ำนะครับผมแต่ต้องถูกส่งมาถูกบังคับให้มาเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียแล้วก็อย่าไปแบบซ้ำเติมอะไรกันมากเลยดีกว่านะครับมาเรามาเริ่มกันฟังดีกว่านะครับผมว่าเฮ้ยเรื่องราวมันเป็นยังไงในวันนี้เรื่องราวนี้เองเนี่ยนะครับผมเกี่ยวข้องกับกลุ่มแฮกเกอร์ของยูเครนครับที่ทำการจัดการโจมตีทางไซเบอร์เนี่ยไปใส่ทหารรัสเซียนะครับผมซึ่งการโจมตีทางไซเบอร์เนี่ยนะครับผมก็คือการโจมตีออนไลน์ถูกไหมกลุ่มกลุ่มนี้เองชื่อว่า Hack Your Mom นะครับผมหรือแปลกันง่ายๆคือแฮกแม่มึงนะครับเป็นการรวมตัวกันของแฮกเกอร์กว่า สามสิบ คนเนี่ยนะครับผมแล้วก็มาเช่าหอพักอยู่ด้วยกันเพื่อหาทางในการจู่โจมรัสเซียนะครับผมก็มีการแบบโจมตีรัสเซียทางไซเบอร์นั้นตั้งแต่การขู่วางระเบิดเครื่องบินนะครับผมยันไปถึงเรื่องราวการแฮกช่องโทรทัศน์ของรัสเซียนะครับและการช่วยเปิดเผยตำแหน่งของทหารรัสเซียด้วยและกลุ่มกลุ่มนี้เองเนี่ยก็ได้รวมตัวกันโดยนายที่มีชื่อว่านิกิต้านิชครับหลายๆคนอาจจะงงนะว่าแบบเออขู่วางระเบิดเครื่องบินเนี่ยมันจะช่วยอะไรได้วะจริงๆมีผลเยอะนะครับผมคือมันอาจจะไม่ได้แบบว่ามีระเบิดไปติดจริงๆอ่ะแต่มันก็ส่งผลทำให้เครื่องบินหลายเที่ยวเนี่ยต้อง delay ไปเลยถูกไหมการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวของรัสเซียก็หยุดชะงักลงหรือบางเที่ยวบินเนี่ยถึงขั้นกับต้องยกเลิกไปเลยนอกจากนี้เองนะครับวีรกรรมที่เด่นสุดของเขาเนี่ยนะครับผมก็คืออันที่เราจะเล่าในวันนี้นี่แหละตัวของกลุ่มแฮกเกอร์เนี่ยได้ปลอมตัวเป็นสาวๆนะครับผมเอาภาพสาวสวยเอาอะไรมาใส่กันทำให้มันเนียนๆเนี่ยแล้วก็ไปคุยกับทหารรัสเซียในแอป Telegram ซึ่งเป็นแอปติดต่อคุยกันของรัสเซียนั่นแหละครับผมก็คุยกันไปคุยกันมาซึ่งพวกเขาก็รู้นิสัยของคนอยู่แล้วแหละเป็นแฮกเกอร์เนี่ยก็ต้องเข้าใจนิสัยของมนุษย์ในระดับหนึ่งแหละถูกไหมเราถึงจะเล่นเกมกับโค้ดที่มนุษย์เขียนได้เขาก็รู้อยู่แล้วว่าโอ้ยผู้ชายเนี่ยนะครับผมเวลาถูกผู้หญิงมาจีบเนี่ยหวั่นไหวง่ายนะครับแล้วก็แบบพวกผู้ชายเนี่ยจะต้องแบบเหมือนโชว์มัดใจผู้หญิงอะถูกไหมต้องแบบโชว์สิ่งที่ตัวเองมีโชว์ power show off อะไรกันไปนะครับตรงนี้เขาก็รู้ได้เลยว่าเออถ้าเป็นผู้หญิงแกล้งมาจีบเนี่ยจะขออะไรก็คงจะไม่ยากนักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำโปรไฟล์ให้เนียนๆเนี่ยนะครับผมรับรองว่าได้ผลอย่างแน่นอนแล้วสุดท้ายก็ได้ผลจริงๆนะครับผมเพราะว่า ตัวของแฮกเกอร์เนี่ยก็ปลอมตัวเป็นผู้หญิงไปแล้วก็เออมีการแบบคุยไปเรื่อยๆตีเนียนไปแล้วก็ขอรูปมานะครับแล้วพอได้รูปมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปเซลฟี่รูปนู้นรูปนี้ก็แบบเออทหารกำลังทำอะไรอยู่เฮ้ยผมกินข้าวอยู่ผมซ้อมรบอยู่นู่นนี่นั่นประจำการอยู่นี่นู่นนะก็ส่งรูปกันมาเรื่อยๆนะครับผมจากนั้นเองเนี่ยก็เอารูปตรงนั้นเนี่ยนะครับมาวิเคราะห์ว่าแบบเฮ้ยจริงๆเนี่ยไอ้ตำแหน่งของทหารรัสเซียเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับผมจากนั้นก็ส่งข้อมูลไปให้กองทัพยูเครนนะครับผมและในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับจุดเหล่านั้นที่ส่งไปเนี่ยก็ถูกปืนใหญ่ยิงถล่มจนเละไปหมดเลยนะครับผมก็ถือได้ว่าหลอกล่อนะครับด้วยมารยาหญิงนั่นเองนะครับผมเหล่าทหารที่ไม่ได้ใช้หัวด้านบนนำเนี่ยแต่ใช้หัวด้านล่างนำหรือพูดง่ายๆว่าความต้องการทางเพศมันบังตาละกันนะครับก็ทำให้พวกเขาเนี่ยพลาดพลั้งและเสียที่ตั้งเสียตำแหน่งมาให้กับทางฝั่งยูเครนและถูกจัดการนั่นเองนะจริงๆแผนแบบนี้เนี่ยนะครับผมมันมีมาตั้งแต่แบบโอ้ยุคโบราณเป็นพันปีแล้วนะครับก็ยังคงใช้ได้เรื่อยๆนะเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยแม้ว่ามันจะเปลี่ยนไปนะครับผมแต่มนุษย์เราไม่ได้เปลี่ยนตามด้วยเลยนะทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็นี่ก็คือเรื่องราวของกลุ่ม Hack Your Mom ณตอนนี้พวกเขาเนี่ยดูเหมือนจะแยกย้ายกันไปแล้วนะครับผมแบบว่าแยกย้ายกันไปแต่ก็ยังคงทำงานด้วยกันอยู่นะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ